ครับ
พูดถึงเกมในวันนี้หน่อยครับ
ก็เราตั้งใจหมายมั่นปั้นมือแมตช์นี้ต้องเอา3แต้มให้ได้แล้วก็ต้อง ยิงประตูให้ได้สมน้ำสมเนื้อกับทีมที่เราจะเจอด้วยอะไรเงี้ยว่าเรา พยายามที่จะอะไรใส่ mentality ของเด็กความคิดของเด็กลงไปในการเล่นเกม pressing ตลอดเวลาอะไรเงี้ยในวันนี้นะซึ่งเด็กก็ทำได้ดีอย่างนั้นแล้วก็เราก็ สร้างสรรค์โอกาสในการที่จะไปถึงพื้นที่สุดท้ายที่จะทำประตูเนี่ย หลายๆครั้งในครึ่งแรกก่อนที่เขาจะโดนใบแดง แต่มันก็อย่างเราปัญหาเดิมๆของเราคือความแม่นยำในการผ่านบอลจังหวะสุดท้ายหรือการจบสกอร์ในพื้นที่แดนสุดท้ายซึ่ง มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ซึ่งจริงเกมมันน่าจะ จบแต่ครึ่งแรกแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงและพัฒนาแล้วก็ต้องทำให้ดีขึ้น แล้วก็พอกลับมาครึ่งหลังโอเคเขาเหลือ10คนแหละก็โอเคเราก็ control เกมได้หมดแล้วมีโอกาสที่ยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะก็เป็นไปตามจังหวะของเกมในครึ่งหลังเลยแต่ว่าเรากำลังพูดถึงครึ่งแรกที่ในขณะที่มีตัวผู้เล่นเท่ากันแล้วเราสร้างสรรค์โอกาสไปแล้ว มันน่าจะ มีผลมากกว่านี้อะไรเงี้ยในสิ่งที่เราต้องปรับปรุงเนี่ย
แล้วนัดนี้มีการ rotation นักเตะบางตำแหน่ง
ใช่
ลูก คิดว่าพอใจกับการ rotation นี้ไหมครับ
คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วเพราะว่ามันมีอีก 6-7 แมตช์ที่เราจะต้องเตะ ภายในเรียกอะไร3วันบ้าง2วันบ้างเตะกลับมาเดินทางเตะอะไรเงี้ยทั้งตลอด6นัดที่เหลือที่เราจะต้องเตะเนี่ยทั้งเยือนทั้งเหย้า ซึ่งมันแน่นอนมันต้องมีการหมุนเวียนผู้เล่นให้เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับ ความสำคัญในทัวร์นาเมนต์ที่เราจะต้องเจอไม่ว่า AFC Champions League หรือกลับมาเล่นลีกแล้วก็มีบอลถ้วยอะไรเงี้ยต้อง balance ให้ได้ซึ่งมันต้องเอาผลการแข่งขันให้ได้ทุกนัดด้วยอะไรเงี้ยก็ ช่วงนี้ก็อาจจะ มีหลายๆคนที่มีอาการบาดเจ็บด้วยอะไรเงี้ยก็เราก็ต้องพยายามที่จะ เลือกการหมุนเวียนให้เหมาะสมอย่างวันนี้เราก็พยายามพักเตอร์ที่กลับมาจากทีมชาติพยายามพักนิวที่มีอาการเจ็บจากการฝึกซ้อม hamstring อะไรเงี้ยแล้วก็ บาสเองก็เราก็น่าจะ rotation ไว้เก็บไว้ในบอล AFC Champions League ด้วยหรือแม้แต่ทอมเองอะไรเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้เราต้อง บริหารจัดการให้ดีพอสมควรเพื่อให้เกิดผลงานแข่งขันที่ดีในแมตช์ต่อไปอะไรเงี้ย
ครับผมพูดถึง เมื่อกี้พี่แบงค์พูดถึง AFC แชมเปี้ยนลีกครับพูดถึงการที่เราต้องไปเยือนกับฮ่องกง
ครับ แน่นอนครับก็มันไม่มีง่ายอยู่แล้วเพราะว่าด้วย กฎโควต้าที่เปลี่ยนไปก็คือ unlimit ของผู้เล่นต่างชาติเพราะฉะนั้นทีมเหล่านี้ก็จะมีการเสริมผู้เล่นต่างชาติเข้ามาเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเจอกับทีมที่มีผู้เล่นต่างชาติในทีมอย่างสมมติว่านำเหรียญเนี่ยมี 8-9 คนซึ่งมันก็เป็นงานยากเหมือนกันอย่างไปรีแมนเราก็อาจจะต้องเจอผู้เล่นต่างชาติ 6-8 คนในสนามที่เขาอาจจะใส่ลงมาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ พยายามที่จะเอาผลงานแข่งขันที่ดีให้ได้แหละหรือแม้แต่ไปเพื่อหวังจะชนะแหละแต่ว่าโอเคฟุตบอลมันก็ ไม่สามารถคาดการณ์ได้ในอนาคตนะแต่ว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็หวังยาว3แต้มกลับมาฝากแฟนบอลให้ได้ในนัดนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับ ในแมตช์นี้ที่มาให้กำลังใจอะไรก็คิดว่าคงจะมีรอยยิ้มกลับบ้านกันอะไรก็แล้วก็ ในแมตช์ AFC แชมเปี้ยนลีกก็อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจหรือใครที่เดินทางไปเชียร์ก็ขอให้อะไรไป support เราที่สนามแล้วก็คนที่ไม่ได้ไปก็ support เราอยู่ทั้งบ้านแล้วก็เราก็พยายามที่จะ เอา3แต้มมาฝากให้ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ